ไปไหนไปไหน กินใบไผ่ แอบกินใบไผ่ ทุกคน ใบไผ่ก็มีประโยชน์นะคะ บางทีเวลาเขา เหมือนเขารู้สึกไม่สบายอ่ะ เขาก็จะกินใบไผ่ค่ะทุกคน ก็จะต้นจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ไปหาซื้อตามตลาดได้ค่ะ เจ้าเงินนะเวลาเขาไม่สบายหรือมีอาการแบบ เหมือนเขาไอเหมือนเขาอยากคากเสลดอ่ะขอโทษนะคะเหมือนเขาอยากคากเสลดเหมือนคนเรามีเสลดอ่ะทุกคน พอเวลาเขากินไปสัก ประมาณ5 หรือถึง10 นาทีอ่ะทุกคนเขาจะสำรอกออกมา พอสำรอกออกมามันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเสลดคนเลยค่ะเหมือนเหนียวเหนียวเลยอ่ะ เหมือนเขาแบบเขาหายใจไม่สะดวกอ่ะ พอเขากิน เขาจะอ้วกออกมาแล้วสักพักนึง เขาก็เหมือนเขาจะดีขึ้นอ่ะทุกคนเหมือนเขาแบบหายใจแบบสะดวกขึ้นอ่ะ มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะทุกคนอ่ะมานี่มา มานี่มา มานี่มาอ่ะโดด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  มานี่มา โดด โดด มาแต่งตัวก่อน โดดหนึ่งสอง สาม โดด อึ๊บโอเค I love you I love you too I love you ก่อนรักกันก่อน จับมือขวาก่อน จับมือขวาก่อน โอเคจับมือซ้าย โอเค จุ๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวแต่งตัวให้ นี่ค่ะของเจ้าเงินเยอะมากค่ะทุกคน มา ผูกเนคไทก่อนเนาะจะได้หล่อๆเนาะโอเค โอเค โอเค โอเคหล่อยัง โอเคหล่อยังโอเคก่อนโอเค โอเคข้างซ้ายโอเค โอเคสองข้าง โอเค จุ๊บจุ๊บ รักกัน จุ๊บหนึ่ง โอเค เก่งที่สุดในโลกเลยหนูอะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ลูกบุญธรรมไอ้เจ้าสามสีอะค่ะที่คลอดลูกอยู่หลังบ้านอะจริงๆลูกเขามีแค่3 ตัว แต่ทีนี้ ไม่รู้แมวน้อยจากไหนไม่รู้ค่ะเหมือนเขาหลงแม่ ร้องแบบโหยหวนมากเลยเหมือนประมาณว่า เหมือนลูกหาแม่ไม่เจออ่ะทุกคนแล้วทีนี้ เขาก็เดินมาหาไอ้ตัวสามสีที่เขามีลูกสามตัวทุกคนที่ว่าเลี้ยงอยู่หลังบ้านนะเนาะที่ให้อาหารเขาอยู่หลังบ้านอ่ะ พอเสร็จ ไอ้เจ้านี่ก็ตกใจไอ้ตัววันแรกอะตกใจไม่กล้าให้เขากินนม ไปดมๆแล้วรู้ว่าไม่ใช่ลูกตัวเองตบเขาทุกคน ตอนแรกตบเขาตบเบาๆค่ะทุกคนพอหลังจากนั้นมาตกตอนเย็นมานะไอ้ตัวเล็กอะมันก็ไม่ยอมเนาะมันหิวนมอะทุกคนเหมือนลูกเหมือนเด็กหิวนมอะทีนี้ก็แบบเดินตามไอ้สามสีไปไหนก็เดินตามตลอดเลยทุกคนจนไอ้สามสีใจอ่อนเดี๋ยวจะพาไปดูเขาแบบเขายอมให้ไอ้ลูกบุญธรรมเขาอะ ต้องเรียกว่าลูกบุญธรรมเพราะว่าหลงมาจากไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวแม่ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ I love you จับมือขวาหน่อย อ่ะจุ๊บเมงหน่อยโอเค เก่งมากเดี๋ยวมานะครับ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยค่ะทุกคน ไอ้ขาวดำตัวเนี้ย ตัวเล็กกว่าเพื่อนเนี่ย นี่แหละแมวหลงมาจากในป่ามาตามหาแม่ตัวเองไม่เจอ แล้วหิวนมไอ้เจ้านี่ตอนแรกไม่ยอมหลังๆนี่ก็ เหมือนจะใจอ่อนนะทุกคนเนี่ย ยอมให้เขากิน ก็น่าสงสารนะทุกคน โดนเขากดหัวมั่งโดนเขาเบียดมั่ง แต่นางก็สู้นะนางแบบดั้นด้น ซอกแซกหากินนมจนได้อ่ะทุกคน ก็เลี้ยงไปตาม น่ะดูโดนกดหัว <laughs> ก็เลี้ยงไปตามที่เราเลี้ยงได้เนาะ ก็ถือซะว่าชีวิตหนึ่งแต่ว่า ข้างบ้านเขาก็ ไม่ชอบแมวอ่ะทุกคน เขาก็มีบ้างที่บ่นแต่ว่าเราก็ทำเป็นไม่ได้ยินไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะทุกคนก็สงสารเนาะ บางทีเราก็ไม่ใช่ว่าแบบ ก็คือชีวิตหนึ่งเราคิดแค่นี้แหละ เขาจะไม่ชอบก็ช่างเขา